ผมเชื่อว่าหลายท่านที่เลี้ยงบอนสีก็อยากจะทำบอนสี ที่ได้เป็นของตัวเองตามที่เราหวังไว้นะครับ ก็คือจาก ต้นแม่ ต้นที่เราชอบ กับเกสรตัวผู้ของต้นพ่อที่เราชอบ เอามาผสมกันเพื่อคาดหวังว่าจะให้เกิดบอนสีต้นใหม่ๆตามที่เราต้องการนะครับ ตอนนี้ผมมีตัวอย่าง ให้ดู ชุดที่ผมผสมเกสรได้นะครับ ก็ จะเป็น ตั้งแต่ บอนด่างเริ่ม เป็นที่นิยมในช่วงนั้นนะครับในช่วงปี 63 64 65 นะครับ ผมหลงไหลในเศรษฐีพันล้าน และผมก็หลงไหลในเมืองเกาะเกร็ดของอาจารย์ปอนะครับ ผมอยากจะทำ ลูกบอนสีที่เกิดจากเมืองเกาะเกร็ดและเศรษฐีพันล้านมากเลย ผมก็เลยเริ่มต้นตั้งแต่ซื้อเมืองเกาะเกร็ดต้นเล็กๆนะครับเพราะว่า ตอนนั้นเนี่ยบอนด่างเริ่มนิยมมากและมีราคาสูง เศรษฐีพันล้านก็เริ่มมีราคาสูง ผมก็เลยได้ตั้งแต่ ต้นเล็กๆเอามาเลี้ยงนะครับผ่าทำจำนวนเลี้ยงแล้วก็ให้โตจนมีดอก และผมก็ผสม ดอกของเมืองเกาะเกร็ดและเศรษฐีพันล้านได้ใน ปี 2564 เกือบ 65 นะครับ ลูกบอนสีที่ผมได้เนี่ยก็จะเป็นลูกบอนสีที่เกิดในช่วงประมาณปี 65 แล้วกันนะครับ ตอนนี้ปี 6667 ผมยังไม่ฟอร์มเข้าไปถึงไหนเลย <laughs> เดี๋ยวพามาชมกันนะครับ ชุดนี้เป็นชุดที่เกิดจาก แม่เมืองเกาะเกร็ดแล้วก็พ่อเป็นเศรษฐีพันล้านนะครับ อย่างต้นนี้ ดูล่มๆหน่อยนะครับนี่ เป็นต้นที่เกิดจาก แม่เมืองเกาะเกร็ดนะครับ แล้วเกสรตัวผู้ที่ผมใส่ไปก็คือเศรษฐีพันล้าน สามต้นนี้นี่เป็นฝักเดียวกันหมดเลยนะครับ1 2 3นี่นะครับ อยู่ในฝักเดียวกันแต่คนละเมล็ดนะครับ นี่ก็คือแม่เมืองเกาะเกร็ดพ่อเศรษฐีพันล้านเหมือนกัน แต่จากที่ผมดูแล้วนะครับ เม็ดที่ได้นะครับก็จะ ไม่เหมือนกันแต่รูปทรงใบก็คล้ายๆกันนะครับการด่างคล้ายๆกัน เม็ดนี้จะเป็นเม็ดแดง เม็ดแดงชัดนะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นเม็ดแบบว่าชมพูกระจาย เม็ดขาวเม็ดชมพูกระจายเล็กๆนะครับ เหมือนต้นนี้เลย แต่ต้นนี้ก็ใบดูเป็น จะเป็นใบไทยนะครับ ต้นนี้จะเป็นใบไทย ส่วนต้นนี้จะเป็นใบยาว แต่เม็ดคล้ายกัน ต้นนี้กับต้นนี้เม็ดคล้ายกัน แต่รูปทรงใบไม่เหมือนกัน นะครับสองใบนี้รูปทรงใบเหมือนกัน แต่เม็ดไม่เหมือนกัน นี่แหละครับคือความสนุก ของบอนสี ที่เราผสมขึ้นมาได้นะครับ ส่วนต้นนี้อีกต้นหนึ่งนี่คนละฝักกันเลย แต่ก็เป็นแม่เมืองเกาะเกร็ดกับเศรษฐีพันล้านเหมือนกันนะครับ แต่คนละดอกกันเลย ดอกที่ได้คนละดอกกัน เดี๋ยวเราต้องตามดูว่าพอโตมาเนี่ย สามต้นที่เป็นใบยาวเนี่ยนะครับ จะ มีหน้าตายังไง นี่คือ ความสำเร็จที่ผมทำได้จากการผสมบอนสีนะครับ บอนสีตัวที่เราต้องการเราชอบ เรียกว่าเป็นตัวในฝันเลย ก็ อยากให้ทุกคนฝาก ติดตามรังบอนคอนหวันนะครับ คอยดูตามชมกันว่า บอนสีที่ผมผสมได้
สั้นว่ารังบอน
พอโตมาแล้วเนี่ยจะหน้าตาเป็นอย่างไร
มีมาก
สวยกว่าแม่กว่าพ่อไหมนะครับ หรือว่า
สวยดี
จะงั้น เราก็ต้องมาคอยชมกันครับ นี่เป็นอีกหนึ่งความสำเร็จที่รังบอนคอนหวันทำได้นะครับ ผมทำได้ทุกคนก็ทำได้ครับ ขอให้มีความสุขกับการเลี้ยงบอนสีที่คุณรักกันครับ ฝากติดตามรังบอนคอนหวันด้วยครับ